วันนี้เราจะรีวิวนะครับ โรงแรม หมาพักได้ที่หัวหิน ซึ่งเราก็ได้จองโรงแรมไว้ แต่จะเป็นโรงแรมอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะขออุบไว้ก่อนมาแล้วนะครับสองจานแรกวันนี้สั่งมาทั้งหมด 8 อย่าง อันแรกก็คือไข่ปูกะเพราแล้วก็กรรเชียงปูนะฮะไข่ปูกะเพรานี่สุดยอดมากเพราะว่า ไข่ปูล้วนเลยดีไม่ดีเราอาจจะต้องขับรถจากหัวหินมากินที่นี่อีกตอนนี้มาอีก2อย่างแล้ว อันนี้คืออร่อยจริงๆ ทุกเมนู ตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางมาถึงโรงแรม เราก็จะเฉลยว่าโรงแรมที่เรามาพักเนี่ยลองดูข้างนอก ข้างนอกก็จะเป็นแบบมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างนอก คนที่ happy ที่สุดก็คือนี่ครับฮิลตันกับไลออน เพราะว่า สวัสดีครับ จากช่อง Chris Kiss นะฮะ วันนี้เราจะรีวิวนะครับ โรงแรม หมาพักได้ที่หัวหิน ซึ่งเราก็ได้จองโรงแรมไว้ แต่จะเป็นโรงแรมอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะขออุบไว้ก่อน วันนี้เราก็จะเดินทางตอนนี้ก็โอ้โหถือว่าแบบ เย็นมากแล้ว เพราะว่าเราติดธุระนิดหน่อย แล้วก็จะเดินทางไปที่จังหวัดหัวหิน ซึ่งใช้เวลาน่าจะประมาณสัก3 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็มาทำบุญปล่อยปลานะครับ
เอา
แล้วก็จะมานี่มากับ แฟนสุดสวยนะครับ คุณฮันนี่นะครับ นางเอกละคร
สวัสดีค่ะ ขอฝากละครเรื่องบุพเพนาคราชและเรือนนาคราว่าทำไมหน้าบวมเงี้ย
ใช่ตอนนี้กำลัง ไอ้นี่นะครับบุพเพนคราชนะครับ แล้วก็
เรือนนาครา
เดี๋ยว ตอนนี้ก็กำลังขับรถก็จะพา หมาน้อย2ตัวไปซึ่งตัวแรกเนี่ยก็คือเจ้าไลออน ซึ่ง
ทุกคนรู้จักดี
เป็นหมาที่เรา เลี้ยงมา2 ขวบแล้วทุกคนรู้จักดี
ไปทุกกลุ่ม LM ทุกคน
แต่ว่าวันนี้ท่าแดนมีตัวใหม่มาครับ ชื่อว่า
ฮิวทัน
ฮิลตันนี่หนูฮิลตันอยู่ไหนอันนี้หนูฮิลตันหนูฮิลตันเป็นปอมนะครับ
ดับค่ะ
ปอมเมอเรเนียน black tan นะครับ มาจากฟาร์มที่ชื่อว่าบ้าน10ล้อปอม เราเพิ่งเอามาเมื่อวานนะครับ รู้ไหมหนูฮิลตันตัวนี้กี่ขวบแล้ว5 เดือนแล้วนะ ตัวเล็กมาก หนูฮิลตันตัวเล็กมาก5
5 เดือน
เดือน เป็น black tan ที่ตัวเล็กมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ไลออนมาเนี่ยว่าน่าจะประมาณ2 เดือนของไลออน เพราะว่าวันนั้นเราไปที่ฟาร์มเนี่ยนะครับ ก็จะมีหมาที่เพิ่งเกิดได้เดือนกว่าๆตัวเท่ากันเลย เจ้าฮิลตัน5 เดือนเลยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จริงๆแล้วเรายังไม่มีกำหนดที่จะเอาน้องฮิลตันมาเลี้ยง แต่ว่าเราเนี่ยได้ขอยืมมาก่อนนะครับ ขอยืมที่ฟาร์มพาไปเที่ยวหัวหินก่อนแล้วให้มาคุ้นเคยกับเรา แล้วเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยพากลับไปโรงเรียน เพราะว่าตอนนี้น้องฮิลตันเนี่ยทำเป็นได้2ท่าละ ก็คือ 1 ขอมือซ้ายขอมือขวานะครับ นั่งหมุนตัวได้แล้วขึ้นบนตักได้แล้วลงบนตักได้แล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะทำท่าตาย นะครับ กับท่าหวัดดี2ขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้องฮิลตันต้องกลับไปที่โรงเรียน อีกครั้งหนึ่งหลังจากกลับมาที่ กรุงเทพนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปนะครับ ดูนะตอนนี้เราอยู่ในช่วงเส้นพระราม2นะครับกำลังเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ น่าจะใช้เวลาการเดินทางประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเรา
ค่ะ
คงคิดว่าคงไม่ได้แวะไปไหน ประมาณ 3 ชั่วโมงเราก็เดินทาง แล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงที่พักเนี่ยเราจะเฉลยครับว่าไปที่ไหน แต่ว่ารับรองว่าเป็นที่พักที่ดีมากที่เรา search หานะครับในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปดูใน Agoda นะครับ ก็ เป็นที่พักที่น้องหมาเข้าได้ เขาเรียกว่า Pet Friendly แล้วก็เป็น 5 ดาวด้วย เพราะว่าตอนนี้ที่หัวหินเนี่ยก็จะมีโรงแรมน้องหมาพักได้เนี่ย ไม่กี่โรงแรม เพราะว่ามันก็อาจจะมีเหตุผลเรื่องของความสะอาดเรื่องของคนพัก แต่เดี๋ยวนี้โรงแรม 5 ดาวนะครับ ชื่อว่าแกรนด์ไฮแอทเอราวัณที่หัวหินเนี่ย เมื่อก่อนสุนัขพักไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยสุนัขพักได้แล้ว เนื่องจากว่าอาจจะด้วยโควิด แล้วก็คนก็พักน้อยลง แล้วก็คนที่มีน้องหมาก็อยากจะพักโรงแรมที่ดีมากขึ้น
ก็ต้องเปลี่ยนแนวการตลาดใหม่
ซึ่งเราเช็คราคาแล้วเนี่ย 7,500 นะห้องเล็กเนี่ย 7,500 เขาก็เลยต้องปรับเปลี่ยนระบบการตลาดเพื่อที่จะให้น้องหมาพักได้
7,500รวมอะไรคะ
7,500 ก็มีอาหารเช้าคน อาหารเช้าหมารวมหมานวด
นวด
รวมนวดหมาด้วย
นวดหมา
แล้วก็มีไอศครีมหมา นะครับ ก็ถือว่าราคา สูงพอสมควรนะกับห้องเล็กห้องแบบขนาดประมาณสัก40 ตารางเมตร แต่ว่าโอเคก็ ในเมื่อรักน้องหมาก็ต้องทำใจนะครับ มีน้องหมาก็ต้องทำใจ คนที่มีน้องหมาก็เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับไปกินข้าวก็ต้องหาร้านที่หมาเข้าได้นะครับ จะไปนอนโรงแรมก็ต้องนอนโรงแรมที่สุนัขพักได้ ซึ่งโรงแรมพวกนี้ก็จะราคาสูงกว่าปกติ นะครับ แล้วก็ต้องหาโรงแรมดีๆที่สะอาดไม่มีเชื้อโรคไม่มีเห็บหมัดนะครับตอนนี้ก็2ตัวนี้ก็มานี่กันละ มาแบบจะเตรียมจะเล่นละ นี่เพิ่งเจอกันวันแรกนะครับ ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงก็เลยทำให้แบบกำลังทำความคุ้นเคยแล้วก็ยังเล่นกันอยู่นะครับ
ออนมันติดหวัดแน่เลย
เดี๋ยวดีไม่ดีอีก 2 เดือน ฮิลตันเป็น heat ไอออนนี่ก็อาจจะเริ่มกระวนกระวายใจแล้ว เพราะว่า ฮิลตันเขาจะเป็น heat แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางนะครับ เดินทางไปก่อน เดี๋ยวก่อนจะเดินทางเนี่ยเราก็ตั้งใจ
โอ้ทำไมล่ะ
เมื่อกี้เราไปปล่อยปลาเสร็จแล้ว เราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวไป ที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อที่นอนของฮิลตันก่อน
ไม่เอาอย่ากัดแพง
เพราะว่า ไปซื้อคอก ของฮิลตันก่อน เพราะว่าฮิลตันเนี่ยจะต้องนอนแยกกับไลออน เพราะว่าเนื่องจากว่าไลออนกับฮิลตันเนี่ยยังนอนด้วยกันไม่ได้ ยังเล่นกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องซื้อตัวคอกสำหรับฮิลตันเล็กๆเนี่ยถึงละโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ นะครับ ซื้อคอกเล็ก ๆ ที่เป็นแบบพับได้ง่าย ๆ เพื่อที่จะให้น้องฮิลตันเนี่ยได้นอนแยกจะได้ไม่กวนกันไม่งั้นนะ กลายเป็นว่าคนไม่ได้นอนครับ หมาก็ไม่นอน คนก็ไม่นอนก็ไม่ต้องนอนกันพอดีนะครับ แทนที่เราจะไปพักผ่อนก็ต้องมานั่งทะเลาะกับหมาอีกตอนนี้เราถึงโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเดี๋ยวแวะซื้อแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับโอเคครับเรามาถ่ายกันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็แวะไปที่ โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อก็ปรากฏว่าไม่มีนะ ไม่มีเต็นท์แบบพับได้ เพราะว่าเราต้องการเต็นท์เพื่อที่จะมาแยก น้องสองตัวออกจากกันนะครับเดี๋ยวยังไง เจอกันนะครับตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางมาที่ ชะอำมาแวะทานร้านอาหาร ชื่อว่าวิวทะเล แต่ว่าร้านอาหารชื่อวิวทะเลเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้อยู่ตรงทะเลนะครับ
อร่อยมาก
ก็อาหารอร่อยมากนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามารีวิวอาหารให้ดู วันนี้ก็มากับคนสวยนะครับกำลังสั่งอาหารอยู่ ส่วนเจ้าฮิลตันกับไลออนเนี่ยก็อยู่บนรถไป เพราะว่าลงมามันวุ่นวายนะครับ ลงมาน่าจะทะเลาะกันวุ่นวายก็เลยให้อยู่ในรถไป ซึ่ง ในรถก็เปิดหน้าต่างอากาศดีสบายนะครับวันนี้ก็ มากับคนสวยมากับคนสวยนี่ คนสวยนะฮะดูบรรยากาศร้านนะบรรยากาศร้านก็ โอเคครับนะ บรรยากาศร้านก็เป็นบ้านๆแต่ว่า อร่อยแน่นอนบ้านๆเพราะว่าร้านนี้เราเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งน่าจะช่วงโควิดนะครับเราเคยขับแบบมาตอนเย็นนี่แหละมาประมาณสัก6 โมงแล้วก็กินเสร็จก็เดินทางกลับนะครับเป็นร้านที่แบบเรา search หาในอินเทอร์เน็ตก็ปรากฏว่าอร่อยนะครับของอร่อยก็คือพวก เนี่ยส้มตำปูไข่ทะเลยำไข่ปู
อันนี้ยำไข่ปูอร่อย
กะเพราไข่ปูเนี่ย ปูไข่ทะเลดองอันนี้อร่อยแล้วก็มีอาหารอีกหลายอย่างที่อร่อยร้านนี้อร่อยจริงเราจำได้เดี๋ยวยังไงอาหารมาจะรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะครับตอนนี้เราก็จะเดินไปดูดิไปแอบดูว่าไอฮิลตันกับไอไลออนเนี่ยมันทะเลาะกันเปล่าเดี๋ยวเข้าไปแอบดูที่รถดูว่ามันตอนเราไม่อยู่เนี่ย มันจะทะเลาะกันหรือเปล่าไปดูแอบดูนะมันทะเลาะกันเปล่านะครับไปดูดิไหนอยู่ไหนหาไม่เจอซะแล้วครับฮิลตันอ๋อนี่ไงหนูฮิลตันอยู่ตรงนี้ นี่หนูฮิลตันหนูฮิลตันนะครับหนูฮิลตันนั่งข้างหน้าส่วนหนูไลออนนั่งข้างหลังอยู่แล้วหนูไลออนนี่ไม่ค่อยไปไหนนะนั่งข้างหลังแล้วก็วันนี้เราก็เอาหมอนเนี่ยมากันหนูฮิลตันกับหนูไลออนไม่ให้มาทะเลาะกันไม่ให้มาเล่นกันตอนนี้หนูฮิลตันก็นั่งสบายเนี่ยต้องฝึกตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะเอาหนูฮิลตันมาได้แค่วันเดียวนะครับแต่ว่าเราต้องฝึกให้หนูฮิลตันเนี่ยอยู่บนรถเพื่อที่จะได้คุ้นเคยกับการที่ได้อยู่บนรถแล้วก็ไม่เห่าไม่หอนไม่ยุ่งวุ่นวายอยู่สงบสงบนะครับต่อไปเพราะว่าหนูฮิลตันกับหนูไลออนเนี่ยต้องอยู่บนรถบ่อยมากกว่าอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องฝึกนะฝึกให้หนูฮิลตันกับหนูโอ้โหพอ ปิดแล้วมืดไปหมดเลยมองไม่เห็นเลย นะครับเราก็ต้องฝึกให้หนูฮิลตันกับหนูไลออนอยู่ในรถแล้วก็สงบสงบส่วนพี่ไลออนก็จะต้องฝึกน้องฮิลตันให้สงบเสงี่ยมไม่เห่าก็ถือว่า โอเคประสบความสำเร็จหนูฮิลตันไม่ต้องออกมานะโอ้โหแต่มียุงอะยังไงดีเนี่ยมียุงบินเข้าไปด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาดูว่าถ้ามียุงมากก็อาจจะต้องปิดกระจกอาจจะต้องปิดกระจกนะครับเดี๋ยวดูอาหารมาแล้วนะครับ2จานแรกวันนี้สั่งมาทั้งหมด8อย่างอันแรกก็คือไข่ปูกะเพราแล้วก็กรรเชียงปูนะฮะไข่ปูกะเพรานี่สุดยอดมากเพราะว่า ไข่ปูล้วนเลย
อร่อย
แล้วก็ทำเป็นกะเพราอร่อยไหม
อร่อยมาก
ไข่ปูกะเพรานะ อร่อยมากเลยไข่ปูแบบว่า ล้วนๆเลยไม่มีอะไรผสมเลย ซึ่งแบบหากินยากมาก เพราะปูตัวหนึ่งมันมีไข่แค่ไม่เท่าไหร่แล้วก็ อันนี้กรรเชียงปูล้วน
อร่อยมาก อร่อยมาก
น้ำจิ้มสูตรของเขานะครับ ซึ่ง ได้รับการ confirm แล้วว่าดีไม่ดีเราอาจจะต้องขับรถจากหัวหินมากินที่นี่อีกเอาตรงๆนะอร่อยกว่าป้ารวยซีฟู้ดอีก
เพราะ แม่ อร่อย
เพราะป้ารวยยังรสชาติน้ำจิ้มไม่ได้อย่างนี้เลยแต่น้ำจิ้มแบบเข้มข้นมากครับ ดูฮะน้ำจิ้มเข้มข้นกว่าป้ารวยป้ารวยน้ำจิ้มไม่เข้มไม่ข้นเท่านี้เลย
อันนี้คือ the best อร่อยจริงๆ อันนี้คืออิ่มแล้วก็อร่อย
ใช่อาจจะต้องได้ขับมากินอีกแน่นอนร้านนี้ตอนนี้มาอีก2อย่างแล้ว อันที่1ก็คือผัดสตอ อันที่2ก็คือ
ค่ะรอ
เป็นหอยเชลล์ผัดสตอแต่อันที่1ก็คือเป็นกุ้งผัดสตอก็เหมือนกันเดี๋ยวลองชิมได้อร่อยไหมไม่ต้องชิมกุ้งไม่ต้องชิมอะไรหรอกครับชิมแค่น้ำมันก็รู้เนี่ยว่าอร่อยไม่อร่อย
ทั้งคู่ อร่อยมาก
สุดยอดครับบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับดูจากหน้าคนทาน
อ่า
happy มีความสุขเห็นไหมฮะ ถ้าหน้าคนทาน happy มีความสุขเนี่ยต้องอร่อย แน่นอนครับทุกคนมีมาสองอย่างนะไข่เจียวปูกับกั้งผัดฉ่านะครับไข่เจียวปูเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยไหม
อันนี้อร่อยมาก
กั้งผัดฉ่านะ อร่อยมาก
มันสดมากเลยเหมือนเขามีเรือ
ไข่เจียวปูก็อร่อยไข่เจียวปูแบบว่า ดูนะทุกคนแบบว่าฟูมากมีไฮไลท์อย่างนะครับก็ส้มตำปูอันนี้สุดยอด ส้มตำปูไข่อันนี้คืออร่อยจริงๆทุกเมนูโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มีอีกอันหนึ่งเข้ามานะครับปลากระพงนึ่งมะนาวอยากจะบอกทุกคนว่า
อร่อยมาก
สดมากอร่อยมากที่ว่าเราขนาดเราไปกินที่
พอลงแผง
ไอ้โคลุงแถมกับ ไอ้เนี่ยนะครับกับอบอร่อยอันนี้เราบอก
ไม่กรอบ อร่อยนี่คือ the best
ได้เลยว่าดีอร่อยกว่าเพราะว่าเข้มข้นนะฮะตัวน้ำมะนาวเข้มข้นมากแล้วก็ใช้มะนาวแท้นะครับอร่อยมากอันนี้อร่อยมากยอมรับอร่อยมากจริงๆสำหรับ
อืม
กระพงนึ่งมะนาวเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับร้านนี้วันนี้มีเมนูที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกั้งกระดานผัดเครื่องแกงสตอนะครับตอนนี้นะครับทุกคนเราก็นำเจ้านี่ไลออนกับฮิลตันมานอนข้างนอกมีพัดลมเป่า
อุ้ยถ้าลองถ้า
นะครับเพราะว่ากลัวอยู่ข้างในรถเราก็จะมียุงมากก็เลยเอามาอยู่ข้างนอกแต่ก็เงียบนะฮะพี่สอนน้องห้ามโวยวายห้ามงี่เง่าแล้วก็ห้ามเสียงดังด้วยครับเราต้องสอนกันเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้ไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งมาเห่าตัวหนึ่งเสียงดังอะไรไม่ได้นะครับต้องอยู่แบบเงียบสงบเพราะบ้านนี้เป็นบ้านแห่งความเงียบสงบสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หัวหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตลาดหัวหินตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง เราก็ขับมาเรื่อยๆแบบสบายๆไม่ต้องแบบเครียดอะไรมากเราก็ขับมาเรื่อยๆแล้วก็เมื่อกี้หลังจากกินอาหารเสร็จนะครับชื่อว่าร้านวิวทะเล ที่ชะอำแล้วก็ขับรถมาอีกเพียงแค่25แล้วก็มาถึงที่นี่เลยที่เราต้องการมาก็คือเซเว่นเส้นนี่เองนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินเพราะว่าคุณฮันนี่อยากกินมากเซเว่นเส้นเนี่ยคุณฮันนี่ไม่รู้เป็นอะไรอยากกินมากๆเลยก็เลยต้องมาทานที่นี่นะก่อนที่จะปิด4 ทุ่มศุกร์เสาร์จะปิด5 ทุ่มนะครับแต่ตอนนี้ปิด4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกินเซเว่นเส้นส่วนเจ้าไลออนกับฮิลตันก็อยู่ในรถไปตอนนี้ก็รอไอติมอย่างใจจดใจจ่อนะครับซึ่งคนก็เยอะพอสมควรนะที่นี่ เป็นร้านไอติมที่เปิดดึกที่สุดในหัวหินละ คึกคักนะช่วงนี้หัวหิน
คือค่ะ
มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังไม่คึกคักเลยแต่พอมาวันนี้รู้สึกคึกคักขึ้นคนน่าจะเงินเดือนออกมั้งก็เลยมากันเที่ยวกันกินกันนะครับถือว่าคึกคักดี ตอนนี้ก็คนเยอะมากก็เลยทำให้เราต้องรอทีมนานพอสมควรนะครับ แล้วก็พนักงานก็มีไม่เยอะเท่าไหร่พนักงานมีอยู่ประมาณสัก 3-4 คนไลออนกับฮิลตันก็รอในรถไปเพราะว่าลงมาไม่ได้นะครับไม่ให้หมาเข้าร้านไอติมไม่ให้หมาเข้าก็เปิดกระจกนิดๆแล้วก็ให้รอกันไปก็ต้องฝึกนะครับฝึกให้มันอยู่ในรถได้ไม่งั้นเนี่ยก็จะลำบากเราต้องพาไปนู่นไปนี่วุ่นวายตอนนี้ก็อยู่ด้วยกัน2ตัวก็ไม่ทะเลาะกันละ แต่คืนนี้ไม่รู้จะยังไงนะครับก็ตั้งใจว่าจะไปหาที่นอนแต่ว่าน่าจะหาไม่ทันเพราะว่าหัวหินก็3 ทุ่มก็จะเริ่มปิดกันหมดละเงียบกันแล้วนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ยังมีตลาดคนเดินเดี๋ยวนี้ตลาดคนเดินก็5 ทุ่มก็ปิดนะครับเที่ยงคืนก็ล้างละเราก็มากินแล้วเดี๋ยวเราเข้าห้องพักแล้วเดี๋ยวเราเฉลยให้ว่าห้องพักเป็นที่ไหนเป็นห้องพักที่หมานอนได้ระดับ5 ดาวนะครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงโรงแรมแล้วนะครับเราก็เก็บของบ้างแล้วเราก็จะเฉลยว่าโรงแรมที่เรามาพักเนี่ยก็คือชื่อว่า
ยูทูบเบอร์
Intercontinental
โอ้โห
หัวหินดูนะครับสวยงามใช้วัสดุนะเนี่ย
โอ้โห
เป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยตั้งแต่
นางเอกละครเรื่องบุพเพนคราชนะคะ
พื้น นะครับพื้นแล้วก็เป็นสีขาวฉลุนะครับแล้วก็แยกเป็นโซน มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำห้องส้วมนะครับมีอ่างอาบน้ำแล้วก็นี่ดูดิ happy ที่สุดเลยก็จะมีเตียงนอนแล้วก็มีระเบียง
มีอ้อน
มีทีวีซึ่งจะเป็นแบบตู้ไม้ตู้เย็นอันนี้ตู้เย็นส่วนข้างนอกนี่ก็สวยงามมากนะครับลองดูข้างนอกข้างนอกก็จะเป็นแบบมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างนอกมองไม่เห็นนะทุกคนเดี๋ยวยังไงเป็นพรุ่งนี้นะวันนี้สระว่ายน้ำเขาปิดไฟละคนที่
ใช่
happy ที่สุดก็คือนี่ครับฮิลตันกับไลออนเพราะว่าที่นี่เขาจะมีนะครับก็คือมีขนมให้ทุกวันแล้วก็มีนี่มีที่นอนมีที่ปูฉี่แล้วก็มีน้ำอาหาร Dog Enjoy แล้วก็มีไอติมหมาไอติมหมาเนี่ยเขาจะให้ทุกวันเราก็ต้องไปขอแต่เขาไม่เอาขึ้นมาให้ข้างบนเพราะเนื่องจากว่ากลัวไอติมหมาละลายไลออนก็อยู่ข้างบน happy ส่วนฮิลตันเนี่ย ก็จะเดินตามไปทุกที่นะครับไม่ว่าจะไปไหนมันจะเดินตามตลอดนี่เดินตามเจ้าของดู เดินตามตลอดเลยวะนี่ทุกคนถ้าพรุ่งนี้เราตื่นทันนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูสนามหญ้าสำหรับสุนัขแต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากจะพาไปเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะมีเห็บหมัด
เห็บ มีแน่นอน
แต่ว่า ลองพาไปดูแล้วกัน
แต่ว่าไม่ลง
ก็จะมีสนามหญ้าสำหรับสุนัขแล้วก็จะมี
แต่ว่าไม่ลง
เป็น dog swimming pool ก็คือเป็นสระว่ายน้ำสำหรับหมาซึ่ง
สวิมด็อก หมา
หมาลงได้นะครับแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำสำหรับคนนี่สระว่ายน้ำสำหรับคนหมาลงไม่ได้นะครับแต่สระว่ายน้ำสำหรับหมาลงได้
วะวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองพาไปดูแล้วกันถ้าสมมุติว่าสนามหญ้ามันสะอาดก็อาจจะเอา2ตัวไปเดินเล่นกันหรือว่าถ้าเกิดว่า
มือที่รักมันไม่มีทางสะอาด
ไอตัวสระว่ายน้ำสะอาดก็เดี๋ยวจะพาลองไปสระลองไปเล่นดูสักตัวแล้วขึ้นบันไดนะครับแล้วก็จะมีจริงๆเขาจะมี บริการ activity สำหรับสุนัขด้วย เช่น มีครูสอนวันเสาร์สอนฝึกสุนัขวันเสาร์แต่ไม่ต้องสอนเราหรอกเพราะว่าหมาเราฉลาดอยู่แล้วนะครับไอ้ฮิวตันที่สอนสองทีรู้เรื่องไอ้ออนที่สอนทีเดียวรู้เรื่องนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้เราขอพักผ่อนก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เรามาพบกันนะว่าพาไปเที่ยวที่ไหนต่อดีนะครับบ๊ายบายตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปที่
เนี่ยมันบวมเพราะว่าบวมนะ
บ้านอิสระหัวหินก็ตอนนี้เป็นเวลา เกือบเกือบ6 โมงละ แล้วเราก็ตัวบวมกันนะครับ
นะจ๊ะ โทษนะจ๊ะ
สังเกตว่าวันนี้ หน้าเราก็จะบวมๆกันทั้งคู่เนื่องจากว่านอนกันเยอะ เมื่อคืนตาก็ปือๆเพราะว่าเมื่อคืนนอนหลับๆตื่นๆนะแต่วันนี้ก็เป็นวันที่3ละเรากำลังเดินทางไปที่ บ้านอิสระ ตอนแรกจะไปกินเจ๊รวยนะครับป้ารวยซีฟู้ดแต่ว่าเนื่องจากว่าป้ารวยเนี่ยไม่ติดทะเล แล้วก็มันมาทะเลตั้งแต่มายังไม่เจอทะเลเลยนะก็เลยคิดว่าเราไปกินร้านที่มันมี ทะเลดีกว่า ตอนนี้ที่เราอยู่ห้องพักเนี่ยก็คือคืนละวันนี้ 7,000 แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ย 8,500 โคตรแพงเลยไม่ได้อาหารเลยนะครับ 8,500 ก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะอยู่หรือเปล่านะครับ 8,500 ก็แพงพอสมควร เกือบหมื่นนะ จริงไหมเกือบหมื่น
แพงมาก
ก็แพงถือว่าแพง นอน5 คืนก็50,000ครึ่งแสน แต่เดี๋ยวลองดูครับว่าโอเคเปล่า เราก็มาถึงบ้านอิสระแล้ว ติดริมน้ำร้านอาหารติดริมน้ำที่นี่อร่อยจำได้ละที่นี่นั่นอร่อยครับปลาอะไรสักอย่างนะครับวันนี้ก็บ้านอิสระสมชื่อเพราะว่ามากัน2 คนไอออนกับไอตั้นไม่มาเราก็ถือว่าอิสระแล้วล่ะไม่ได้จองแต่ว่าไม่รู้ได้โต๊ะไหนโต๊ะไหนก็ได้ครับตอนนี้เราก็บ้านอิสระครับ อาหารอร่อย ก็มีอันนี้ไฮไลท์ของเขาก็คือหอยตลับผัดซอสใบโหระพานะครับ ก็เป็นกระทะร้อนมาเลยอร่อยอารมณ์ตรงก็สู้วิวทะเลไม่ได้แต่ก็ถือว่าอร่อย เดี๋ยวกินก่อน ให้รีวิว